สวัสดีจ้ะพี่น้อง ได้ต้มเครื่องในหมูจ้ามื้อนี้ ยังไม่ได้ปรุงมาดอกจ้า เดี๋ยวปรุงก่อน พริกจ้าพี่น้อง ใส่พริกลงไปก่อน แซ่บๆใส่หลายๆมันจะแซ่บ บักนาวจ้า เอาไปเปรี้ยวเผ็ดๆเค็มๆพี่น้อง อืม เห็นและอยาก จักเปียง นึกอยาก หอมผักชีจ้า ต้มเครื่องในหมูจ้ะพี่น้อง ตอนแรกค่อยว่าจะจ้ำแจ่วเฮ็ดอันแจ่วเพียมา แจ่วเพียมาอันนี้ล่ะข่อยก็เลยว่าต้มซดน้ำน้ำ ขนจ้า อุ้ย เป็นตาเผ็ดดีแท้ เบิ่งนะพี่น้อง ซิมกัน โอ้โห เปรี้ยวสะใจ รสชาติ เปรี้ยวเค็มพี่น้อง ซิม อือหือ แซ่บพี่น้อง บักนาวเปลือกออกก่อน มาจ้ามาจ้าต้มเครื่องในจ้าคุณน่ะ มากินกันเลยจ้าแซ่บแล้วแซ่บแล้วพี่น้อง คือจังบ่เผ็ดนี่ล่ะอืมจักหน่อย ใส่มันก็คัก มาจ้ามาจ้าโอ้ยผมก็ได้ ข้าวเหนียวจ้ะพี่น้องมาเลยเด้อแซ่บๆน้ำกันจ้ามื้อนี้ บ่เว้าหลายยายห่าง กินโลด อืม แซ่บพี่น้อง อืม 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 แซ่บ อืม แซ่บอืม เครื่องใน อื้อหือ ซดน้ำมันฮ้อนพี่น้อง เฮ็ดแล้วใหม่ๆ อืม มีแห้งยาวๆ อื้อหือ อืม แซ่บพี่น้อง อืม กินน้ำก่อน อืมแซ่บ อืม สำเนียจ้า ต้มเครื่องในจ้า แซ่บๆเลยจ้ะพี่น้อง ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า